สวัสดีครับผมนิรุตสาวสุชาตินะครับก็เป็นนักแสดงครับผมจริงๆแล้วไม่ได้ทราบก่อนว่าว่าเป็นเพราะว่าไม่ได้มีอาการแล้วก็เป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อนเลยแต่ว่าที่รู้เพราะว่าสาเหตุเกิดจากการดำน้ำครับแต่วันนั้นน่ะก็ดำลึกแค่หกเมตรแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับบางทีในการดำจริงๆแล้วมันก็ต้องแบบพักบ้างนะแต่อาจจะไม่ได้พักแล้วมันเหมือนเรากั้นหายใจนานเกินอ่ะจนครั้งสุดท้ายที่ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วก็เลยขึ้นมาหายใจพอปุ๊บก็เลยเจ็บหน้าอกพอเจ็บหน้าอกแล้วก็หายใจเข้าก็ไอหายใจเข้าก็ไอแล้วก็เป็นเลือดออกมามันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างไม่ปกติแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเป็นลิ้นหัวใจรั่วครับแค่รู้สึกว่าอาจจะเป็นปอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็เลยพักพอพักเสร็จแล้วก็ตอนอยู่กลางทะเลแล้วก็ถึงได้กลับเข้ามาที่เกาะแล้วก็มาหาหมอก็ส่งตัวขึ้นมาที่โรงพยาบาลพอเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาซึ่งเราไม่เคยเป็นเนี่ยมันเฉียบพลันก็มันค่อนข้างมีความอันตรายครับก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้นคงต้องหาหมอแหละเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วว่าเราทำไงดีก็เลยตัดสินใจที่ต้องมาปรึกษาหมอพอหมอตรวจเช็คว่าใช่แล้วก็ได้รู้ว่าจะต้องมีการผ่าตัดลิ้นหัวใจครับ ก็หลังจากที่เรารู้ว่าเราจะต้องทำการผ่าตัดแหละแล้วเราก็ด้วยงานของเรามันมันมีงานที่รออยู่ก็ต้องแบบผ่าตัดอย่างรีบด่วนด้วยแล้วก็เราก็กลัวว่าเราจะใช้ชีวิตได้ไม่เหมือนเดิมก็เลยทำการศึกษาบวกกับโรงพยาบาลที่เราไปที่แรกอ่ะก็เลยแนะนำอาจารย์หมอคนหนึ่งชื่อว่าอาจารย์สยามค้าเจริญครับซึ่งซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นการผ่าที่แบบด้านข้างเจาะสองกล้องมันจะมีผลในการฟื้นตัวได้เร็วแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตปกติได้เร็วขึ้นแล้วก็เลยนัดพบอาจารย์ครับอาจารย์ก็เลยแนะนำว่าถ้าถ้าผ่าตัดด่วนเลยรีบด่วนด้วยงานของเราด้วยที่ทุกอย่างมันรอเนี่ยก็เลยแนะนำให้มาผ่าตัดที่โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองนะครับด้วยความที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยโรงโรงพยาบาลมีความพร้อมทุกๆอย่างอาจารย์ก็เลยบอกว่าอันเนี้ยเราสามารถผ่าได้เร็วแล้วก็พร้อมทุกๆอย่างใช่ครับก็เลยมาที่นี่ครับ เหตุผลที่ตัดสินใจผ่าตัดเลยเพราะว่าเรารู้แล้วว่าพอเราเป็นปุ๊บเราไม่เหมือนเดิมเราหายใจเหนื่อยขึ้นทำอะไรนิดนึงก็เหนื่อยขึ้นเร็วขึ้นจากคนที่ปกติร่างกายแข็งแรงมากๆออกกำลังกายเยอะแล้วเราก็รู้ว่ามันจะใช้ชีวิตได้ไม่เหมือนเดิมด้วยเราต้องทำงานต้องบู๊ต้อง action ต้องเสี่ยงอะไรอย่างซึ่งคุณหมอเองก็แนะนำอยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องผ่าตัดไม่ช้าหรือเร็วก็ต้องผ่าตัดแต่ว่ายิ่งปล่อยไปนานเนี่ยมันก็ยิ่งไม่ดีเพราะว่าร่างกายกำลังดีก็รีบทำให้รีบพักฟื้นดีกว่าก็เลยตัดสินใจผ่าตัดครับผม ตอนแรกมีความวิตกกังวลนะครับว่าว่าเราแบบเพราะเราเป็นคนกลัวการผ่าตัดเพราะรู้ว่ามันเป็นการผ่าตัดหัวใจด้วยมันมีความเสี่ยงซึ่งคุณหมอก็พูดเองแล้วว่าการผ่าตัดทุกทุกอย่างมีความเสี่ยงหมด ก็เลยมีความวิตกกังวลแต่พอตอนที่เราได้เข้ามาโรงพยาบาลเราก็รู้สึกว่าเออที่เนี่ยเป็นเป็นแบบว่า heart center เลยเป็นหัวใจแผนกหัวใจที่แบบเข้ามามีการต้อนรับอย่างอย่างดีมีการแนะนำมีการอธิบายมีการพูดคุยทำความเข้าใจให้เรารู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยค่อยๆคลายความกังวลไปผ่าตัดเสร็จออกมาห้อง ไอ ซี ยู พักฟื้นสองวันแค่วันแรกเราก็ตอนเย็นเราก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วเริ่มเอาท่อท่อหายใจออกแผนก ไอ ซี ยู ที่นี่บอกเลยว่าดูแลดีมากใส่ใจดีมากคือนั่งอยู่หน้าห้องตลอดเวลาที่เราเราขยับตัวหรือเราแบบนิดนึงเขาก็จะพร้อมมามาดูแลเราไม่รู้สึกแบบเราเราสบายใจครับ ก็อยากฝากถึงทุกๆคนนะครับที่ที่ได้ดูนะครับแล้วก็ได้ดูในเทปของผมเนี่ยเป็นเคสตัวอย่างนะครับผมอยากจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยรู้เลยว่าคุณหมอเขาบอกเองว่าการเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยเยอะมากคุณอย่าคิดว่าตัวเองแข็งแรงออกกำลังกายสม่ำเสมอสุขภาพดีแล้วจะไม่เป็นบางทีเราไม่รู้ตัวเลยนะครับอย่างผมอ่ะก็ก็ไม่ได้เป็นมาก่อนแต่ว่ามันก็สามารถเกิดขึ้นได้จากอุบัติเหตุจากการใช้ชีวิตประจำวันของเราหรือแล้วแต่แต่บางคนเนี่ยก็จะคิดว่าเราแข็งแรงออกกำลังกายแล้วไม่มีปัญหาแต่จริงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ภายในซึ่งเราไม่รู้เลยบางครั้งมันเกิดจากการที่เลือดเรามีการแข็งตัวมีลิ่มเลือดมันทำให้ไปอุดอุดตันในเส้นเลือดเลือดมันไม่โฟลหัวใจไม่ทำงานแล้วก็วูบเสียชีวิตได้ซึ่งเป็นจริงๆมันเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะหัวใจมันแค่แป๊บเดียวมันก็ไปได้เลยแต่ถ้าคุณรู้ว่ามีการป้องกันที่ดีเนี่ยมันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่คุณจะจะต้องระวังหรืออันตรายอย่างเช่นผมเนี่ยกับวิตกกังวลในการผ่าตัดแต่พอผ่าตัดแล้วมันดีขึ้นทุกอย่างมันสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติทุกอย่างเพราะว่า คุณหมอเนี่ยเก่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวที่จะเป็นผมว่าสิ่งที่น่ากลัวและสิ่งสำคัญที่สุดเราควรจะตรวจเช็คแล้วก็ดูแลสุขภาพเราอะบางทีมันไม่พอมันต้องมาตรวจผมว่ามันเป็นเรื่องข้างในที่เรามองไม่เห็นนะ ถึงตอนนี้ผมรู้แล้วผมมีประสบการณ์ชีวิตแล้วบางทีเราเราอย่าประมาทกับการใช้ชีวิตอย่าคิดว่าเราแข็งแรงเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ตรวจเช็คสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจเพราะถ้ามีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยครับในในทุกเพศทุกวัยไม่ได้เกี่ยวว่าคุณเด็กคุณหนุ่มคุณแก่คุณเป็นได้หมดโรคลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยไปหาสถานที่ดีๆ ที่ที่เขาดูแลโดยตรงในเรื่องของหัวใจ Heart Center อย่างอย่างที่เนี่ยผมแนะนำเลยว่าดีมากๆถ้ามีโอกาสก็อยากให้ตรวจเช็คสุขภาพครับ
โรงพยาบาล Thonburi Bamrungmuang